สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel ดวงมงคลชีวิตกับผมโหรวิศวะสอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาวและอีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือโหรวิศวะพารวยก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ผมและน้องแอดมินด้วยนะครับเช่นเคยเรามาดูดวงครูดวงที่สิบสามกันครับ ว่าด้วยการแก้เสริมเติมแต่งดวงชะตาหัวคอบ่าไหล่จรดปลายเท้าหรือบริเวณร่างกายช่องพันธุ แปลว่าอะไรครับแปลว่าญาติอสังหาริมทรัพย์คุณแม่ความพยายาม นะครับดังนั้นถ้าเกิดมีดาวดีอยู่ในช่องพันธุคุณพยายามเลยครับ สุดยอดแต่ถ้าเกิดได้ดาวไม่ดีอย่าพยายามนะครับเจ็บตัวฟรีนะครับต้องแก้นะ เรามาดูกันครับกฎข้อแรกนะ เราต้องพิสูจน์ให้ว่าเราเป็นดาวคนหรือดาวเทวดาในกรณีที่เราแก้หัวคอบ่าไหล่จรดปลายเท้านะครับแต่เกิดแก้ด้วยวิธีการอื่นไม่ต้องนะครับเช่นเคย ผมก็พิสูจน์ให้คุณแล้วในเรื่องช่องตนุ ดวงที่สิบสามก็ไปดูกันครับพิสูจน์แล้วว่าเป็นดาวเทวดา ต่อมาครับเรามาพูดถึงช่องพันธุ เราก็มาดูครับ นับแบบไหนตนุกดุมภะสาชะพันธุหรือนับหนึ่ง สอง สาม สี่ให้เข้าใจตรงกันนะ ที่บอกว่าถ้าดาวดีในนี้คุณพยายามแล้วสุดยอดดังนั้น ถ้าเมื่อไหร่ที่เราพิสูจน์แล้วว่า อาจารย์ เลขสามน่ะกับเลขแปดอ่ะเลขแปดกับเลขสามอ่ะไม่มีค่ากลางทำไงดีถ้าไม่มีค่ากลางคุณดีใจได้เลยครับเพราะมันดีมาก นะครับ เดินตามดวงดาวนั่นก็พอเดินตามดวงดาวแปดกับสามเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีค่ากลาง อ่ะเดี๋ยวผมเขียนผิดไหมขอโทษนะขอโทษสลับที่กันนะครับขออภัยด้วยนะครับขออภัยขออภัย นะครับ เลขสามมีอะไรบ้างมีเลขห้าเลขหกเลขแปด มีเลขสองมีเลขสามมีเลขเจ็ดเห็นไหมครับไม่มีค่ากลาง ถ้าไม่มีค่ากลางแสดงว่าดาวเนี่ยมันอภิมหาดีเขาเรียกว่าได้คู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพลสมบูรณ์แบบแล้วคุณเดิมตามสิ่งนั้นน่ะซุปเปอร์ดีนะครับ เนี่ยครับที่บอกว่าถ้าดาวดีอยู่ในช่องพันธุ สุดยอด แต่เขาติ่งว่าคุณต้องพยายามพยายามตามไหนพยายามตามดาวที่มันเป็นนะครับ แปดแปลว่าอะไรไหวพริบปฏิภาณ อังคารที่สามแปลว่าเร็วไวช้าไม่ได้ก็เดินตามทิศทางนี้สรุปว่าประสบความสำเร็จแต่ถ้าเกิดว่าบังเอิญว่าในช่องพันธุเนี่ยเป็นเลขหนึ่งสามอันนี้แหละครับยิ่งคุณพยายามยิ่งซวย ยิ่งแย่อันนี้ต้องแก้ดวง นะครับ ส่วนดวงเนี่ยเขาเรียกว่าแก้โดยพฤติกรรมก็พอ นะครับวิธีที่หนึ่งแต่ถ้าเกิดอาจารย์ เรียนน่ะอยากรู้ ถ้าคนที่เชี่ยวชาญโหราศาสตร์หรือชัยภูมิฮวงจุ้ยเขาจะมองว่าคนเนี่ยเช่นเคยตั้งศาลหรือสักการะบูชาองค์เทพมหาเทพทวยเทพที่สถิตอยู่ในช่องพันธุหรือภพพันธุก็พอนะครับแต่ถ้าเกิดเราเรียนเราต้องเอาทุกอย่างครับให้รู้ไว้เฉยๆนะอันนี้ผมแนะนำแล้วก็มาเขียนสามมาเขียนอังคารเขียนราหูเขียนพฤหัสเขียนเกตเขียนมฤตยูเราก็มาดูครับว่าเลขสามมีอะไรบ้างเหมือนเดิมมีเลขห้ามีเลขหกมีเลขแปดดาวราหูล่ะมีเลขสองเลขสามและเลขเจ็ดนะดาวพฤหัสมีอะไรบ้างมีเลขหนึ่งมีเลขสองมีเลขสามดาวเกตมีเลขอะไรบ้างมีเลขห้าดาวมฤตยูล่ะมีเลขแปดดังนั้นตัวเองตัดทิ้งไปก่อนเลยกฎข้อแรกเช็คก่อนว่าตัวเองช่วยตัวเองไม่ได้อยู่แล้วนะตัดไปอย่าไปยุ่งกับเขานะครับเลขอะไรอีกเลขสามเนาะใช้สีแดงไม่ตัดเหลือเลขอะไรเลขหนึ่งได้ไหมเลขหนึ่งเลขสองได้ไหมเลขสองเสียตัดไปนะครับเลขเจ็ดล่ะเสียตัดไปเป็นมรณะดังนั้นเหลือเลขอะไรบ้างเหลือเลขเหลือเลขหกกับเลขหนึ่งเนาะนะครับเหลือเลขหกเลขหนึ่งถามก่อนว่าอะไรดีสุดสมมุติว่าเรามองเห็นแล้วครับว่าเนี่ยคือหนึ่งสามเออแปดสามแปดสามเป็นก๊กอะไรก๊กขุนพลก๊กลุยก๊กไม่สนใจชาวบ้านชาวเมืองเขาดังนั้นน่ะก๊กขุนพลมีอะไรบ้างมีเนี่ยครับแล้วในช่องเนี้ยมีหลักๆคือที่เรียกว่าเปลือกที่เรามองเห็นนะครับมีกายกับใจนะโหราศาสตร์แต่ใจเนี่ยโอ้ยบริสุทธิ์ผุดผ่องเป็นเทวดามาเกิดแต่ใจที่คนอื่นมองเห็นเนี่ยเขามองไม่เห็นเขามองเห็นแต่กายรูปนอกถ้าเกิดเราเอาหนึ่งมาใช้เนี่ยกำลังจะไปทำลายดังนั้นใช้หนึ่งไม่ได้ตัดทิ้งไปเลยนะครับสู้ว่างเปล่าดีกว่ากับอย่างที่บอกว่าเฮ้ยมันได้ก๊กเนี่ยอาจารย์เห็นไหมครับถ้าเกิดเราจะต้องการอ่ะใช้ก๊กดีสุดครับแต่เสาตัดทิ้งไปเพราะอะไรตกมรณะเหลืออะไรเหลือดาวศุกร์ดังนั้นเราสามารถเสริมเติมแต่งดวงตานี้ได้แต่แต่ก่อนนะครับถามว่ามันจำเป็นไหมถามใจตัวเองก่อนถ้าจำเป็นใช้ถ้าไม่จำเป็นก็เดินตามดวงดาวที่เป็นดังนั้นเลขหกนะครับขออภัยด้วยเลขหกอยู่ราศีอะไรอยู่ราศีตุลเนาะไปดูก่อนราศีตุลคือสะดือกลางหลังนะครับมาดูกันเลขหกดังนั้นยังถือว่าสะดือยังมินเมอยู่อย่าใช้อะไรที่เกี่ยวกับองค์เทพมหาเทพทวยเทพไปใช้วัตถุมงคลที่เรียกว่า นิยมคืออะไรบ้าง มีอัญมณีสีฟ้าพลอยนพเก้าหรือคุณจะสักคุณจะเจาะเนี่ยครับกลุ่มก้อนนี้ได้หมดเลยยกเว้นสัตว์มงคลเท่านั้นก็พอนะครับนี่คือแนวทางต่อมาเราก็มา mark ครับว่า ดวงเทวดาเนาะนะครับไปดูว่าราศีตุลอยู่ไหนเอ่ยราศีตุลอยู่ไหนสะดือเนี่ยครับบริเวณนี้ดีสุดคือจุดที่ mark ไว้ครับนะสะดือนี่ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงเพราะพื้นที่เขาเล็กมากดังนั้นต่ำลงไปเกินสองข้อนิ้วสูงขึ้นมาเกินสองข้อนิ้วเท่านี้พอนะครับอย่าเกินกว่านั้นเกินกว่านั้นเนี่ยเรียกว่าหลุดขอบเขตของจักรราศีนะครับเช่นเคยคุณจะเจาะคุณจะสักคุณจะแขวนสิทธิ์ของคุณแต่อย่าให้สูงเกินสองข้อนิ้วต่ำลงไปสองข้อนิ้วไม่ได้อันตรายเขาเรียกว่าแก้แล้วอาจจะไม่เกิดมรรคเกิดผลถ้าถามว่าคุณสาย hardcore จริงก็เจาะเลยครับแต่ถ้าเกิดกลัวเจ็บเหมือนผมเนี่ยแขวนเหมือนคนท้องก็ได้ที่เขาหาของมาเกี่ยวหรือใช้สายรัดที่แบบเอออยู่ตรงนี้นะอย่าไปไหนนะนะครับบางท่านเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาผมหรือลูกค้าผมเนี่ยมีทรัพย์สินเงินทองพอสมควรเนี่ยเขาไปซื้อทองเป็นเส้นเลยนะครับไปทำทองเป็นเส้นปรากฏว่าขาดครับดีนะครับขาดแล้วยังหาเจอนะครับดังนั้นบางอย่างคนสมัยก่อนเขาจะใช้เชือกนะครับเราก็ลองประยุกต์ใช้ดูนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ